เออ ถึก100,000เดี๋ยวปอไล่สดก่อน ถูกแล้ว กูบ้าได้ถอ ถูกเลขพี่น้อง น้องซ้อหีลีตูสวัสดีค่ะ ถึกเลขบอหนูถึกเลข <laughs> 2 งวดติด เราทำได้สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนเลยเข้ามาแล้วกดไลค์ให้ปอด้วยกดแชร์ให้ปอด้วย เราถูก2 งวดติด เขาถูก2 งวดติดพี่น้องเอ้ย <laughs> กูเมื่อย สวัสดีทุกคนนะคะเราถูก2 งวดติดค่ะงวดที่แล้วฟันที่0งวดนี้ไม่มี0เลยเนาะ เขาถึกเลขไหมพี่น้อง ถึกเลขหนูได้100,000ค่ะ พี่น้องได้จักบาท งวดหน้าเขาเอามาอีก สวัสดีทุกคนค่ะ บอถือแล้วเนาะลูกอุ้ยแม่บอได้น้ำหนูเป็นบอ ไอ้หนูหออีกเนี่ย หนูได้100,000หนูถือ100,000แม่ หนูบ่ได้ถือเลขโดนแล้ว หนูถือ100,000หนูถือ100,000แม่ หนูถือ100,000สะอ่อนน้ำหนูแน่ แคปไปไม่ได้ซื้อเราถูก2 งวดติดแล้วนะคะ ไปดูห้องเด้ มา2เด้งเลย5 กับ 9แมนค่ะนี่เห็นบอ จังหวะหนูให้ เอาแต่บ่เป็นหยังขาดวง บ่เป็นหยังค่ะดวงเราดวงใครดวงมันหนูบอกแล้วว่าดวงใครดวงมัน หนูซื้อเบิดเงิน 7,200แหมถือเสยเนาะ <laughs> ปิดจ้ามันแล้วแต่ค่ะมันแล้วแต่พื้นที่ รองวดหน้า ดีใจน้ำกันถึกหนูถึก100,000หนูได้100,000 หนูบ่ได้ถือแบบ อลังการงานสั่งดอก หาเพจปลอมไม่เจอเลย เซฟไปอยู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ปอวสันขอบคุณเช่นกันค่ะหนูมาย่ำให้อยู่เด้อหนูมาย่ำมาหยังให้อยู่คือเกาหนูบอกแล้วว่าให้กดแช่ ไม่ถูกค่ะเลือกซื้อไม่เป็นไรมันดวงใครดวงมันนะคะ เปิดเพลงสิไปเต้นวสันมาไอ้ต้นมาเร็วๆบ่ได้100,000หนึ่ง คือบ่ได้ลายก็นี่สันเด เปิดเพลงสิเต้นนะขอน้อยหน่อยค่ะเดี๋ยวน้อยยังบ่ทันได้หายเลยค่ะดีใจกับเลขอยู่งวดหน้าเอาใหม่ของปอให้2งวดติดแล้วนะคะถูก2งวดติดงวดที่แล้ว90เลขมี6หางแบบนี้ หนักตัวเน้นไม่เป็นไรค่ะ เขาอ่านค่ะว่าเป็นหยังค่ะอยู่ทางนี้หนูกะแต่มาหนูถือ100,000กับย้อนบาง เลขมันปิด มักแต่ศูนย์ค่ะว่าเป็นหยัง เลขหากับเลขเก่าหนูว่าหานี่ต้องมีงวดนี้นะ หาต้องมีงวดนี้นะ หนูบอกแล้วว่าหาหนูได้มาหาตอนแรกหนูได้มาหา4 5 4 5 2หนูได้มา2ตัวนี้ นะคะวันนี้หนูมาให้5 9หนูมาได้เก่าอีกหนูก็เลยใส่กันเลยค่ะ มากศูนย์เอาเล่าต่อค่ะงวดหน้า มาตัวเน้นคูเลยแมนค่ะนี่แมนบอ นี่หนูก็เอามาเฮ็ดเองของหนูเองต่อลาวจ้าใช่ไหม <laughs> เออ เบิงยูนบอ เอาแต่หกเก่าว่าเป็นอย่างค่ะดวงคือเก่าเดี๋ยวรอชุดเต็มสื่อหกเก่าหาสิ <laughs> รอดวงค่ะดวงหกเลขหกคู่ค่ะ เลขหกคู่เข้าให้มาแล้วเราให้มาแล้ว2งวดติดนะคะเราให้ถูกมาแล้ว2งวดติด นะคะเราให้ถูกมาแล้ว2งวดติดแล้วยังสิบาบ่ถึกอีกเด้อ ยังสิบาบ่ถึกอีกเด้อ นะคะ เก่าหายโอ้เก่าหายอีหลี หนูให้ในนี้หนูก็ให้เห็นไหมในกลุ่มหนูก็ให้สื่อแต่หาซีบ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง นะคะรองวดหน้ารองวดหน้าหนูจะให้แบบเดิม เขามาแล้ว2งวดติดเด้อ รองวดหน้าเลขมี6หางค่ะซื้อแบบไหนก็ได้ ไม่ซื้อตามตัวเน้นก็ได้เอาแต่หา2หา4 6 9แล้วแต่มาเข้ามาคือเก่าค่ะ สู้ๆนะสู้ๆค่ะเราต้องสู้นะ พอได้100,000เองงวดนี้นะคะเพราะว่าเลขมัน ปิด นะคะดีอยู่ที่ว่าเลขปิดก็จริงค่ะเลขอั้นก็จริงแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนซื้อ มันไม่ค่อยมีคนซื้อ ว้า เข้าอีกแล้ว ได้หาเก่าน้ำยูเดอร์ปอสันขอบคุณค่ะรวยๆเฮงๆเด้อ นุกก็ให้เลขว่าหลายดอกสู6คู่หนึ่ง เลข6คู่แต่ว่าบางคนก็ซื้อ7-8คู่ผมเด้ค่อยถือ ใช่ค่ะให้ถูกแมนเขาให้ถือ2งวดแล้ว เราให้ถูก2 งวดแล้วนะคะ เอาแต่96บ่เป็นหยัง งวดนี้เห็นบอมันลอยออกอีหลีเลข95มันลอยออกอีหลีเห็นบอปีที่แล้วไม่ออกเลยมา95นำ แน่ละแมนแมนแมน3 ตัวตรง หนักไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วแต่ เขาถือมาแล้ว2 งวดงวดที่แล้วงวดที่แรกหนูว่าซื้อหนูว่าถือ คนกับว่าหนูถือบัดนี้ เราพูดตาม54 <laughs> เน้นๆนะสัน บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาตามงวดคือว่าเฮาว่านั่นล่ะ นะคะ ตัวเน้น38ว่าสันอีหยังล่ะงวดหน้างวดต่อไปบอกเรื่องอะไร น้องปอพี่ดูแล้วลืมซื้อ6996งวดหน้าสู้ๆสู้ๆขอเล่า3ตัวในมือแรกน้องปอว่าสันเดี๋ยวเราให้เหมือนเดิม นะคะเดี๋ยวเราให้เหมือนเดิมนะคะ รัฐบาลขั้นว่าหลาย หนูก็จะสิวางได้แล้วเด้อ นะคะบ่หลายดอกนะคะเลข6คู่เอง95ขอบคุณมากๆขอบคุณสวยขอบคุณนะคะขอบคุณเช่นกันรวยๆเฮงๆรวยๆเฮงๆนะ มีลาวไหมคะเดี๋ยวรอค่ะเดี๋ยวลาวหนูลงให้เอานะหนูลงให้เอา นะคะห้าน้อยมั้งสิ ซื้อ อ๋อลาวพัฒนา ซื้อตัวละ50นะคะ เสียดายค่ะอันไม่ได้ซื้อมันแล้วแต่พื้นที่นะอันอยู่ค่ะแต่บางคนกับบริซื้อเพราะว่าคิดว่าอันก็เลยบ่ซื้อ แคปไว้ย่างคัก ลงบ่เบิด แคปไว้ย่างคักลงบ่เบิด <laughs> 5995อันบ่อันเด้ค่ะหนูก็ยังได้อยู่หนูมาซื้อผู้ใดหนูมาซื้อบ่ายสอง หนูมาซื้อบ่ายสอง95อันก็ซื้อค่ะแมนยูแมนยูค่ะตามเลขดังเขาน้องปอเอ้ยว่าสั่น ถิ่มเลขน้องปอเลยว่าสั่นว่าเป็นอย่างข่าวว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่าง งวดหน้าเอาไหมงวดหน้าเอาไหมดวงเฮ้า เราจะโทษดวงไม่ได้นะแม่ เราต้องโทษที่ตัวเราด้วย <laughs> ดวงเฮ้านะคะดวงเฮ้าขอบคุณได้95นั่นเห็นบอบางคนเพิ่นก็ถือค่ะเขาถือน้ำกันมาแล้ว2 งวด นะคะงวดหน้าขอให้ปังๆเฮงๆอีก หนูก็สิปล่อยไปตามสเต็ปหนูละล่ะเด้อ ขอบคุณนะคะได้ค่าขนมให้ลูกอยู่ค่ะดีมากดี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  นะคะเลือกซื้อเอาบ่เน้นตามหนูก็ได้ค่ะหรือว่าเน้นตามหนูก็ได้ นะคะ แต่ เข้าเต็มๆน้องปอขอบคุณนะแมนค่ะหนูได้หามา หนูได้หาเก่ามาตั้งแต่โดนแล้วแต่ว่าหนูบ่ทันได้ปล่อยหาเก่า แต่ว่าหนูก็คิดว่าหาเก่ามันสิบ่มาดอกหนูก็เลยคิดว่า หนูบ่ทันได้ปล่อยหาเก่า หนูก็เลยมาปล่อยหมู่บ้าน หนูก็เลยมาปล่อยเมื่อวานเลข59น่ะ มาปล่อยเมื่อวานเลข59น่ะ นะคะ เอาตามนี้ น้องปอทางนี้อ่านบ่เป็นหยังค่ะของหนูอ่านอยู่ของหนูทางนี้อ่านอยู่ค่ะแต่ว่า เหมือนกับบ่มีคนสื่อหนูก็เลยได้ งวดหน้าขอได้ค่ะได้ค่ะกดติดตามไปกดติดตามไปเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน นะคะไปแล้วมื้อนี้หนู จะลงไลฟ์แล้ว ขอให้ทุกคนโชคดี ลาวเดี๋ยวหนูลงให้ นะคะ ทางนี้อ่านทุกเจ้าบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังงวดหน้าเขาเอามาอีกคือเก่า นะคะงวดหน้าเขาเอามาอีกคือเก่า น้อยมีบอเดี๋ยวหนูลงไห้ได้บอจักหน่อยเด้อจักหน่อยเด้อ เพราะว่าหนูลงไห้บ่ทันถ้าฮานอยพิเศษเล่นไม่ทันก็เล่นฮานอยปกติเอาเด้อ งวดหน้าขออีกเด้อ นะคะเกือบเข้าถึง3ตัว นะคะวันนี้ไปแล้วนะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะลาวเดี๋ยวหนูลงให้ นะคะวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนโชคดีค่ะดีค่ะ